ความสัมพันธ์กับสามีนะ โนรา พูดอะไรทำให้สามีเสียใจหรือเปล่า กระทบกระเทือนถึงความสัมพันธ์หรือเปล่านะ ช่วยบอกหน่อย อืม ทำใจให้แข็งแกร่ง มีการตกลงกันอย่างลงตัว คุณก็ยังสามารถกุมกุมหัวใจและกุมชีวิตเขาได้ เอาเป็นว่าสิ่งที่คุณคุณพูดไปอ่ะ ต่อให้คุณจะพูดแรงแค่ไหนแต่เขารับได้นะ เพราะคุณกับเขาอ่ะ ตกลงปลงใจกันเรียบร้อยแล้วนะ มันคือแบบ อืม เขาเรียกว่าอะไรดี อ่า เข้าคู่เข้าขานะ คือ ต่อให้ฉันจะพูดแรงแต่คุณรับได้นะ เพราะเราอะเข้ากันนะ เอาเป็นว่าเข้ากันแล้วกันนะ เพราะว่าเค้กเนี่ยเวลาไปวางแล้วมันเข้ากันนะ อืม เขารักคุณ นะจ๊ะคำพูดของคุณไม่ได้มีผลกระทบต่อจิตใจเขาหรอก ที่แบบเธอพูดแค่นี้จะทำให้ผมเลิกรักคุณไม่นะ อืม อาจจะงอนอาจจะทะเลาะกันแต่เขารักคุณ โอเคไหม สิ่งที่ทะเลาะกันไม่เป็นผลนะ